One Day with สทน อี พี นี้เราทำอะไรกันดีคะจอย
วันนี้จอยได้ลงพื้นที่อยากจะชวนพี่ป๊อพี่โอไปด้วยกันค่ะ เห็นว่าทำเรื่องสมุนไพรอยู่ก็เลยอยากจะชวนไปด้วยกันค่ะ
อืมแล้วเราจะไปที่ไหนกันดีคะ
วันนี้เราจะไปบ้านคุณสลายุทธนะคะ ที่นั่นเป็นแหล่งผลิตสมุนไพรส่งให้กับโรงพยาบาลอภัยภูเบศรและยังเป็นศูนย์เรียนรู้อีกด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ เราก็จะได้ไปดูแหล่งผลิตสมุนไพรเนาะที่สำคัญของอภัยภูเบศรแล้วก็มันก็จะเป็นประโยชน์กับงานวิจัยที่โอทำอยู่ด้วยเนาะเพราะเราทำเรื่องสมุนไพรฉายรังสี
งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านดงบังนะคะ แล้ววันนี้เราจะพามาชมสวนสมุนไพร และนี่คือพี่ปุ้ยนะคะ คนที่จะพาเราไปชมสวนสมุนไพรกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ปุ้ย จอยมีคำถามค่ะ ว่าที่นี่ทำไมถึงชื่อหมู่บ้านดงบังคะเกี่ยวข้องอะไรกับดงบังชิงกิหรือเปล่าคะ
อืม ไม่ใช่ค่ะ ดงบังชิกิมันเป็นที่เกาหลีเนาะ แต่ว่าที่ดงบังของที่ปราจีนบุรีค่ะ ก็คือตรงเนี้ยคำว่าดงในภาษาอีสานแปลว่าป่า ซึ่งเป็นป่าที่เป็นป่ายางนาแล้วก็บังหมู่บ้านไว้ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบ้านดงบังค่ะ
อืม ค่ะ
เอ๊ะแล้วได้ยินว่าที่นี่ปลูกสมุนไพรกันเยอะ แล้วตอนนี้สมุนไพรอะไรเป็นที่นิยมแล้วที่นี่ปลูกอะไรบ้างอะคะ
ช่วงนี้เข้ากับสถานการณ์นะคะ ก็คือฟ้าทะลายโจรค่ะ ที่จะค่อนข้างได้รับความนิยม เพราะว่าอย่างพื้นที่ของดงบังอะค่ะ ก็คือเราได้เป็น Farming Contact ส่งตัวในเรื่องของพวกสมุนไพรให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเป็นพวกเพชรสังฆาต หญ้าปักกิ่ง หญ้ารีแพร์ หรือว่าพวกรางจืดอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆเราส่งประมาณ ยี่สิบ ชนิดค่ะ ที่ส่งให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในได้เลยกันเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อืมล่าสุดเจยเพิ่งเห็นข่าวว่าสทนของเราเนี่ยมีการฉายรังสีฟ้าทะลายโจรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สำหรับสมุนไพรอะค่ะ ในการจะเอาไป ตากแห้งหรือจะเอาไปอบเนี่ยค่ะ ก็เป็นกระบวนการที่ดีในการลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ปนเปื้อน แต่ว่า มันก็อาจจะไม่สามารถที่จะกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ปนเปื้อนให้อยู่ภายในมาตรฐานที่กำหนดได้ การฉายรังสีก็เป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพที่จะช่วยในเรื่องของการลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ปนเปื้อนให้อยู่ในมาตรฐานที่กำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ มูลนิธิอภัยภูเบศรก็ได้มาใช้บริการการฉายรังสีที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะคะ เท่าที่ทราบมาก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ขวดเลยทีเดียวนะคะที่ผ่านมาค่ะ
เห็นว่าช่วงนี้พี่โอทำงานวิจัยกับเกี่ยวกับสมุนไพรฉายรังสีด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะเอ่อตอนนี้นะคะพี่ก็ทำเอ่อเอารังสีแกมมานะคะหรือไม่รังสี X หรือว่ารังสีอิเล็กตรอนนะคะก็มาฉายกับสมุนไพรนะคะอย่างเช่นพวกขิงขมิ้นชันนะคะเป็นพวกกระชายขาวกระชายดำนะคะแล้วก็ที่ฮิตกันตอนนี้เลยนะคะก็คือจะมีฟ้าทะลายโจรนะคะซึ่งจากงานวิจัยที่พี่ทำอะนะคะก็คือจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นพืชที่เรานำหัวหรือว่านำรากมาใช้อะค่ะก็จะมีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์เยอะมากกว่าสมุนไพรที่เราใช้พวกเอ่อพวกใบหรือว่าพวกดอกมาใช้อะค่ะ
ทราบมาว่ามีผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับสมุนไพรมาใช้บริการฉายรังสีที่สทนเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการความมั่นใจนะคะในตัวของคุณภาพของสมุนไพรก็จุดเด่นของการฉายรังสีแกมมาที่มีดีกว่าเอ่อวิธีการอื่นที่จะทำให้ลดปริมาณจุลินทรีย์อะค่ะก็คือว่ารังสีแกมมาค่ะสามารถที่จะแพร่ผ่านได้สูงเกิดปฏิกิริยาทางเคมีต่ำไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างเกิดการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะคะของอุณหภูมิในระหว่างการฉายรังสีนะคะคือเราสามารถเอาผลิตภัณฑ์มาฉายแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์นะคะไปขายต่อได้เลย
แล้วเราสามารถฉายรังสีในสมุนไพรได้ทุกประเภทเลยไหมคะ
การฉายรังสีเหมาะกับการฉายผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีลักษณะแห้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นแห้งหรือว่าจะมาเป็นผงแห้งหรือจะเป็นผงแห้งในแคปซูล เพราะว่าก็จะไม่กระทบต่อปริมาณสารสำคัญ แล้วก็ ฤทธิ์ต่างๆของสมุนไพรสักเท่าไหร่นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเป็นกังวลว่าถ้าเราบริโภคสมุนไพรที่ฉายรังสีแล้วมันปลอดภัยกับผู้บริโภคหรือเปล่า อันนี้คือทางสถาบันเองก็อยากจะให้มั่นใจนะคะ เพราะว่าในกระบวนการฉายรังสีเนี่ยก็ได้รับการรับรองจาก องค์การอนามัยโลกนะคะ ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็ หลายๆประเทศก็มีการอนุญาตให้ฉายรังสีกับผลิตภัณฑ์อาหารที่ให้เราบริโภคได้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรด้วยนะคะ ว่าจะไม่ก่อให้เกิดรังสีตกค้างนะคะ แล้วก็จะไม่เกิดอันตรายกับผู้บริโภคแน่นอนค่ะ
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะจอยที่เราได้มาดูงานนอกสถานที่กันในวันนี้จริงไหมคะโอ
จริงด้วยค่ะ การได้ออกมาหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมข้างนอกนะคะเอ่อเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณจอยมากนะคะ ที่ชวนพี่มาในวันนี้
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็หวังว่า One Day with สทน อี พี นี้นะคะ จะทำให้ทุกท่านได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมุนไพรและการฉายรังสีมากขึ้นนะคะ
ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ
สำหรับ อี พี นี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ